โอ้ยโอ้ยเต็นลงมาโอ้ยโอ้ยไปไหม โอ้ ถุงกระเจียว กบผ้าถุงกระเจียวโดดพี่น้องเอ้ย แบบไหนวะ
โอ้
โอ้จังแล้วปลดออกมา
โอ้
เต้นทวนทวนหลุดเนาะ เอามาจับเพิ่ง
สูงกับเรื่องเลยวะเนี่ย
โอ้
โอ้
โอ
เฮียจากรอไม่ตุ๋ยเจ้า
้ ยังวะ ตายตายตาย้
โอ เห็นลำบากเลย
โอ้ยเนี่ยมันหอยอยู่เนี่ยสีโหดสีโหดออกมาจะได้ว่าหลุดทวนทวนลงบุญ โอ้ยคันมัดปากบดีมันเรียบร้อยดีตัวนี้
อือ
ปื๊ดตัวกบไหมพี่น้อง
ตัวนี้ตัวนี้
ปื๊ด ใหญ่ก็หนาพันเตาครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องผม มื้อนี้กับพ่อกันอีกเช่นเคยครับพ่อใหญ่ตุ๋ยอมไว้ มาหาอยู่หากินที่เขาครับ
มันมันท่านได้หายใจหรอก เดี๋ยวไป
นี่ครับพี่น้องเบิ้งแน่ครับผู้ใดมา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พาดเตาพาดเตาเตากับเตาครับมื้อนี้
เราเบิ้งกบเบิ้ง
ไปยังก็
หาเบิ้งกบ
โดนยางทง
ยิ่งกบพี่น้อง มาหอดมองแล้วครับเนี่ยลมแห้งในเด้อจักหน่อยนี่บ่จักหน่อยดอกแห้งเติบดีเนาะ บ่มันแห้งธรรมดาแล้ว ถอยจักหน่อยก่อน หาเลาะยิ่งกบพี่น้องช่วงนี้ แรงครับ แรงว่านเขาว่านน้ำ แถวนี้น้ำแห้งเบิดแล้ว แต่ว่ากบโดดแล้วพี่น้องนี่ขึ้นมาโดดเลยสองตัวครับพูดอยู่ฟังทั้งหมด
นั่นอยู่ข้างก็หยา
ฮะ เราเลาะอยู่ข้านี่มันวะ
มาคุณดู
ว่าท่านได้หายใจไงโอ้โห
ไปพี่น้อง
ว่าท่านได้หายใจ
มื้อนี้ห้าหมานขั้นหมานก็จะกินข้าวทงเลยพี่น้อง เตรียม อะไรมาพร้อมจะสิได้กินก็บ่ได้กินเดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งนำกันครับพี่น้อง <laughs> ไปไปนั่งเฝ้าเลยวะ
มา หมันอยู่แล้วกับพัดโตนมา
เออ <laughs> ไป เข้าไม้เลยพี่น้อง มาพี่น้องบัด โดดลงนี่แหละต้นนึงมันหัน น้ำบัวอันมีแต่ปวกน้ำพี่น้องเลย จะหัวกบที่โพวิธีใดเด้อบัดนี้ โพแล้วก็เป็นแต่เห็นยากเนาะ พานเตากับพานเตากันนั่งอยู่ตั้งข้างนะครับคนละสางครับเลย กอจออยู่นี่ <laughs> เดี๋ยวลุ้นเบิ่งกันพี่น้อง สิโพวะมันโดดอยู่พุ่นครับมาหัน ตอนยางไปไรบ่ได้ไทยเบิ่ง คนมอได้ตั้งท่าเลยโดดแล้วเนาะ โอ้ยกบขึ้นหัวแล้วลงซ้ำพี่น้องเอ้ย <laughs> พันเต่ายิงอยู่ทั้งหลังพี่น้องเอ้ย ยังจบรถพะนะ ถืออยู่มันวะ ฮะ ถืออยู่มันวะ โอ้ย กบทั้งพี่ขึ้นคือกันเนาะ เว้ยน้ำตัวนี้ ใช่ล่ะ โอ้ย เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวข้ามไปจังบาทก่อน โอ้ลงน้ำจ่อย อยู่คนละห้องพี่น้อง
แบบนี้แหละดูด้วยกัน ปากขาวๆเลย เพราะ ตอนยิงเนี่ย
ใช่ล่ะ
ยิงใส่ปาก
โอ้บักเขือเลย เสียงหนึ่งบ๊อบปุ่นพี่น้องเลย ปื้อ ตัวดีไหม มามามาเอาขึ้นมาเบิ้ง โอ้ย เสียงยิงสองเทียเลยพี่น้องเอ้ยเทียสองเขาถือโอ้ปื้อ
คือ
ใหญ่ก็คนยิงหุ่นพี่น้องเอ้ยบัดนี้ แม่
พูด ตกใจว่ะ
เปิ ดกบตัวนี้ไหม
บิ๊ก
เออได้มก
บิ๊กไปเลยรุ่นนี้
ได้มกแท้ๆมือนี่ใส่ใส่เขาใส่หรอ
นี่ดิ
วายเต็มเต็มพี่น้อง
ยิงเข้าปากเลยครับ
<laughs> ยิงทีแรกว่าถือเสย
บัว
ยิงทีสองก็ถือพี่น้อง แกนี่แหละครับพูดพลาดเตาดังอยู่ <laughs> ตัวหนึ่งบ้านขึ้นนะ ตัวหนึ่งบ้านขึ้นแม่นวะ
นี่ไหม
อ๋อ
ใส่ดีเลย
โอ้
นี่ก็ทะลุพี่เลย
โห โอ้ยพออมนางกบขึ้นคือกันได้พี่น้องกำลังสิเปิดกล้องยิงพะนะ พันเตาดึกบุ๊บพะนะโอ้ยกบทั้งพุ่นลงเสยวะ งงเลยวะ ไปหนึ่งแต้มแล้วพี่น้อง ได้มกแท้ๆแล้วมือนี่ <laughs> ตัวใหญ่คักวะ ฮะพี่น้องเขาไม้ต่อ <laughs> กบขึ้นพอดีคือกันครับอยู่หันนะ พันเตายิงปั๊บ ทั้งพี่ตื่นเสยไหมกบไหม เดี๋ยวยังเฝ้าอยู่พี่น้องบ้านในนี้หรอกครับจางนี่แหละ จางเก้านี่แหละครับ เอาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> บัดนี้พันเต่าครับยิ่งบัดนี้โอ้ยพออมบัดนี้ยิ่งดอก <laughs> เสร็จละ ถือแท้เป็นว่าบัด <laughs> เพราะนั่นจะใหญ่นี้จะสั่งแถวนี้อยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ตัวลม เสร็จละ อยู่ไหน ฟังทั้งหมดดิ <laughs> ใส่ละมันรู้ละติ โอ้ โอ้ ดินหนาวๆอยู่นี่ดิ
เป็นจังได๋สิโอ้
มันซักไหมจ้ะบ่
ลูกปืนที่สิค้าไหม
ไล่ไปนี่
ดึงเบิ้งดึงเบิ้ง
บ่ขึ้นมันจะมันสิขาดนี่ติ
ไล่ไปนี่
ไปจับผมก่อน
ถอดรองเท้ากันนะ
ตาย ว่าสิบ่ได้ลงน้ำก็ยัง
เสียกอย่างเสียกแดงแดง
ลูกผู้ก็จิ เฮ้ย
ยิงมันตะหมเห็นบ่
เออคนมองปืนวางหมดละ
กบสามตัวพี่น้องเลย ว่ามันสองตัวโดดทั้งพุ่นสองจังไดมาโดดอยู่ทั้งนี้อีกเทียนึง เออใส่งามๆสวยๆ
เอ้ย
ซักไม่ติล่ะ
ซักไหมวะคิดว่า ดึงเบิ้ง ขึ้นทำวะ ถ้ามันขี้ดินมันอาจสิ
โอ้ โอ้ยสักไม่แล้ว
ถ้าเป็นขี้ดินมันอาจสิขาดอยู่เด้นี่แล้วมันอาจสิหลุดเด้
เอาเอาเอากบไม่พอ
เอาถือไว้กันเนาะ
ลูกดอกสักไม่พี่น้อง
ลึกกว่าไหนล่ะ ฮะ
ไว้ก็เลิกจนเปียกกูแล้ว
เดี๋ยวไปฮะนะเดี๋ยวลงให้
เดี๋ยวพันเตาลงครับ โอ้ย หลายแนวหลายอย่างแต่เนาะ เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไล่มาพี่ได้เดี๋ยวพี่น้องเลย <laughs> ใส่สวยๆครับ เอาแล้วพันเตาใส่สูตรวันเกิดแล้วพี่น้อง
เฮ้ยเสียใจมากเลย
<laughs> หันนี้แล้ว <laughs> เบิ่งกบรอบพี่น้อง เต็มที่สองแล้วครับใส่แล้วหอยอยู่ใส่โอ้อยู่พุ่นพุ่นพี่น้อง ตัวนั้น เดี๋ยวพันเตาลงเอา นี่แป๊บนึงพี่น้อง เอาแล้วพี่น้องพันเตามุดเอาลูกดอกแล้วครับ <laughs> เอา ปลดโอ้ปลดพันเลยมันฆ่าลูก
ว่า จะได้
<laughs> มันซักไหมใช่บ่
ปื๊ด เก็บตำเนียงอ่ะ
โอ
เออ
้
เออ
นี่ครับ เอานี่อันนี้พอตัวจับนี่ไว้
ซักไหมเนาะพี่น้อง
ไม่เลยนะพักแก
โอ้ย
โอ้
โอ้โห
โอ้
มัดโอ้มัดดีๆตัวนี้
โอ้ย
โอ้โห
ปื๊ดเนี่ย
ค้อนติ
ขอนใหญ่เลยเนี่ย
โอ้ สมพร้อมดึงเมื่อคืนเด้อ
คือเลย
นี่สักไหมครับ
มันตีโบกหุกบนพอดี
ฮะ
หุกบน
ว้า ยิงเพื่อปันเดียวเห็นเนี่ยปล่อยไปจะปล่อยยัง
ไว้แล้ว
เต็มสองแล้วพี่น้อง ปอดออกแล้ว
โอ้
เดี๋ยวขออนุญาตปลดแล้วครับ
เห็นว่าน้ำเหมือนเล่นบ่ เฮ้ยคือมันอยากเล่นน้ำบ่
โอ้ ยิ่งกบก็ได้ลงเอาพี่น้องเอ้ยยิ่งปลาได้ลงแล้วยิ่งกบไม่ได้ลงเอาอยู่
เดี๋ยวมันติดเกี่ยว เลย เมื่อกี้
โดดสองตัวพี่น้อง โดดเนี่ย
แย่เลย
ฮะ
แย่หน่อย
ต้นเจียน้อย เดี๋ยวก็ขึ้นแล้ว หุ่นแล้วพันเตาทั้งต้นไม้พี่น้องเอ้ย อู้ ทั้งลมทั้งแดดจักแนวใด ฮะ
โคโลโคโลว่ามันแหวง
เป่าก่อนพี่น้อง เป่าสามเลยพี่น้อง กบโดดสองตัวท่านวะ แต่เบิ่งที่ขึ้นให้ยิงบ่ <laughs> จะโดนเลยแมันบ่ เอาครับพี่น้องพันเต้าดึกแล้วครับ <laughs> ว่าถือแล้วท่านว่า
เลยฟังพูดละ
ถือบ่
ฟังเจ้าละ
แม่นบ่
พอดีแล้วสิปลดพอดี
ปลดพอดีเดี๋ยวลงได้บ่สั้นปานนี้
เอา ไปแล้วเด้อ
สี่
นั่น
ต้นหนาละ
ปาด
เร็วเร็วเร็วมันสิขาด
มันขึ้นโคกติ โอ้ย
ลงไหนบ่เลยเนี่ย
ห่วยมันจะบ่ตกติ
ลงบ่ได้ไป
เดี๋ยวเต๋าไป
มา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  ยันมื่นวะ กบขึ้นโคกอ่ะ
บ่เลี้ยวนอนอิงลิงนี่นะ
<laughs> ซักขี้ดินเลยพี่น้องเลย ว้าย มันขึ้นพูดคนขึ้นต้นไม้อยู่พุ่น มันขึ้นอยู่รอฟังตัวนี้
สองเทีย
ขึ้นท้องเที่ยวแล้วพี่น้องขึ้นอยู่ห่มนี่ ขึ้นอยู่ห่มก็ใกล้คนบ่ได้ยิง
ยิงไปแล้ว
เรายิงอะไรตัวนี้
นี่เท่านึงอะสิ
เห็นมองเก้านี่แล้ว
ยิงเจอได้กับว่าถือ
เอา โอ้นี่อันนี้แค่สองมันเถอะ
ยิงเจอสอง
เขาซื้อไว้สักครั้ง
โอ้ โอ้ยไหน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 โอ้ย สักเกเรอยู่พี่น้องกบอยู่ จูฟูอยู่
ตรงน้ำเตือนอยู่ตน
มื่นวะ
มึนกันเนาะ
โอ้ระวังลง ถือขาบ่ แม่นบ่
จับ
ขาโอ่ง
จับตัวไว้พร้อมจับตัวไว้พร้อม
ถือขาตัวพี่น้องไม่ถอดได้บ่ล่ะ
ถือขาโอ่ง
สูดไปก่อนสูดออกจากลูกดอกให้มันไปอยู่เสียกเออ ห่วย ไม่ยันขาดสิ
ไป
ระวังที่ขาดเด้
โอ้ยมันคือบอกไป
ปล่อยแล้วไปเลย
โอ้ยแม่นบ่ดอกบัดนี้ ที่บ่รุดติ
อุ้ย บ่หนังมันหนาจริงยัง
โอ้ยแม่นบ่ดอกบัดนี้เนาะ
ยังบ่ยังมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ดี
โอ้ยแค่นี้เดียวขึ้นนี่ไหม
มาแล้วเออ บอกให้เขาขึ้นนั่นว่าขึ้น
โอ้แบบไหนวะพี่น้องเอ้ย ทีนี้ย่างไปพูดอีกที
เออ
คนที่ไปไทยอยู่ไหมโอ้ ห้องอีกต่างหากพี่น้องเอ้ย โอ้
ไปติดไก่
โอ้โห อ๋อ โอ้ย
โอ้ยบ่มีหลุด
ว่างที่เอาขึ้นนี่เดียวดอก
โอ้ยหลุด แน่นอยู่
โคตรแหงมืออยู่นี่โอ้ย โอ้ยห้องอะไรก็เราเดียวจ้ะ โอ้มันจะใส่อย่างน้ำเลย พระเอกเตามิจะดึกตัวใหญ่เลย มือนี่พี่น้องเลย พระอมบ้านนี่ยิ่งชักเทียอยู่ <laughs> โอ้ย ลงมาลงมา โอ้ยมันห้องอะไรก็เรียกเรา
ขาดิ
ออกมาฟองเลย
หัก
ฮับจะไหนลงมาหรือเป็น ไปจิมนขึ้นไป โอ้ย ห้องแอลแอลอยู่เลย ไปละทุง บอบอไปสร้างพุ่น โอ้ยโอ้ยเต็นลงมาโอ้ยโอ้ย
โอ้
ไปไหม โอ้ ถุงกระเจียว กบผ้าถุงกระเจียวโดดพี่น้องเอ้ย แบบไหนวะ
โอ้
โอ้จังแล้วปลดออกมา
โอ้
เต้นทวนทวนหลุดเนาะ เอามาจับเพิ่ง
สูงกับเจ๊เลยวะเนี่ย
โอ้
โอ้
โอ
เห็นอย่างเราไม่ตุ๋ยเจ้า
้ ยังวะ ตายตายตาย
โอ้ เห็นลำบากเลย
โอ้ยเนี่ยมันหอยอยู่เนี่ยสีโหดสีโหดออกมาจะได้ว่าหลุดทวนทวนลงบุญ โอ้ยคันมัดปากบดีเรียบร้อยดีตัวนี้
โอ้
เออตัวกบไปพี่น้อง
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เพียตัว ตัวหนึ่งตัวใหญ่
ตัวหนึ่งสอง
ว้าหมกกบกินเขาทงเลยพี่น้องเอ้ยบัด มาบัดนี้สิพี่หมกกบเลยพี่น้อง
สร้างตัว
สางตัวนั้นโดดตัวหนึ่ง ไปไล่มาเดี๋ยวนี้เนาะบ้านเด็กนั่งอยู่ โอ้ยผุดพี่น้องของนี้ <laughs> วันสิปนอยู่บนนี่จื้อปล่อยขึ้นมาพี่เลย
โอ้
โอ้มันงอ
ป้าตัวกบไหมพี่น้องเลย แย่เดี๋ยวบ่เนี่ย
ไม่อยู่
โอ้ยกบผ้าถุงกระเที่ยวโดดลงผุดพี่น้องเอ้ย
โอ้
<laughs> เฮ้ย ไงก็หนาพันเตาครับพี่น้อง อ้าว โอ้
โคตรห้องโคตรมันผมเออ
ย ไปพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งสางนั่นจะเข้า
โอ้
ขันบ่มีก็สิไปกินเขาครับบัดที่นี่
ไฟตรงเที่ยวตรงสั่งอะ
เอาครับพี่น้องมาหอดเถียงแล้วครับ มาหมกอยู่เถียงหน้า เออตัวกบ พันเตาก็หลอกเสียอยู่ครับ ได้สามตัวพี่น้องเอ้ยพันเตาดึกสองตัวพันเตาดึกตัวหนึ่ง พออมบ่ดึกจักตัว มือนี่ทำบาปบ่ลง เดี๋ยวรอเบิ่งน้องกันครับพี่น้องเขาจะดังไฟครับนี่ สิมกครับ มกตองมันบ่
มกองมกอง
มกตองพี่น้อง
ปิ้ง
มกปิ้งมกปิ้ง
หอม ข้าวเหนียวฮ้อนๆเพื่อ
ถ้ากินน้ำกันพี่น้อง รอแป๊บครับ เอาครับพี่น้อง ฟักแล้วเรียบร้อยครับนี่ กบมันเป็นตะไนครับ แต่สีล่มแน่เด้อพี่น้องมันอยู่ทง เถียงหน้านี่ล่มแห้งเป็นไงช่วงนี้มันแรง แห้งเบาแห้งกัดล่มเนาะ <laughs> ไฟตูครับใบกะเพรา ตอง ห่อหมกครับ เอาฟาดเตาเก้าวะ ลืมโอนี่ใส่น้ำ ฟัก เอาอันนี้ไปใส่พร้อมเลย ไฟตู ลืมสับป่ะ แต่มันน้อยว่าต้องสับ มกครับนี่ สูตรขี้ข้านครับนี่ สูตรดี ได้อมไว้พอดีนี่สูตรขี้ข้าน สูตรนี้ มกแห้งมก
อย่าบอกว่าสูตรพันเตาเด้อกี่ทาง
มกปิ้ง <laughs> นี่กบหกเทียพุ่นพันเตา นี่ตัวละสองเทียพี่น้องเอ้ย ใครก็พยอมอยู่หรอวะบ่ยิงเขาโต อ่า เดี๋ยวมาเบิ่งบัดห่อหมกพี่น้อง โอ้ตะแซ่บเลย เอ้ย ใส่ ไปพี่น้องบัดว่ามันสุกแล้วสิไปตั้งใหม่ที่เดียวเบิ่งนี่โอ้บ่ใหม่ดอก
เฮ้ยทางเขาอยู่
ไป ลุยบัด เอา เฮ้ยอุ้ยมีในห้องบ่
เปิดใส่จาน บ่ฮ้องก็เปิดโลด
ไอ้นั่นนะ ปาดหอมบ่พี่น้องหอมหอดไก่เตี๋ยวด้วยนี่หอดเกาหลียุโรปเลย <laughs> เฮ้ย หมกกบพี่น้อง
ความสุขครับ
แมงวันหน่อยมากก้อนมัว
ชุดตีนบ่ล่าง
ความสุขความสุข
หมกหมกหกหมกครับอันนี้เคยแล้ว
นะ
มามามาปัด
เออ
ห้อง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 
อืมเอาให้กล้อง
มาชิมกันเด้อ
หาดึกพี่น้อง บาดที่นี่ ไม่ต้องมีแนวอื่นมาเกียบผลเลยครับ เคยเคยเอ็นห่อเขาให้เนี่ย
อืม ครับ
ไปเลยนัวบ่
ครับอืม
ฮะ ฮือจังไหน
เปล่า
จางสิ
อืม
เอาจะทำ
จางว่ามีแนวปรุงแล้วบ่
อันนี้มันหลายบท กบมันหลายบท
อืม ไม่จางหรอก
เตี๋ย
อืม
โอ้ไข่พร้อมพี่น้องไข่
ครับ อืม
กบมันหลายบท
ไข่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 
จากนู้น
อืม
โอ้แซ่บ
เผ็ดเผ็ดบ่
บ่ดี
มา
พอดีพอดี
มาเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้อมดอกมันฮ้อน
โอ้ อันนี้ไข่ได้ครับเนี่ย อันนี้ห้วยไข่ครับ
ครับ
อันนี้ห้วยไข่
อืมก็แซ่บปานนี้เลยเออบ่ปานนี้แล้วบ่ธรรมดาเดี๋ยวนี้ โอ้คักขนาดพี่น้อง
อืม
ขาดลูกโดดวะเนาะ
หลังจากที่กินปิ้งปลาไปใส่ไปแล้วมากินหมกกบพี่น้องบัดมื้อนี้
มา
ใส่กัน
เอาตับเอาพี่น้อง ตับ อย่าอิจฉาเด้อครูอยู่ไกลกันได
อืม ไข่พี่น้อง เขาลองน้ำกับพานเตาพานเตา
อืมมันเป็นของประจำ
ทั้งเตาทั้งเตาอยู่ไกลกันหมด
โอ้ แซ่บคักเจียววะ
เดี๋ยว
<laughs> ปากมุ่นจิ๋วเลยพี่น้อง เอาครับพี่น้องเดี๋ยวจะขออนุญาตกินของนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจังพรไหม สำหรับคลิปนี้ก็เสียวซ้ำนี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็พอกันไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพอกันไหมคลิปหน้าครับ